สวัสดีครับ ManU ยี่สิบสี่ ครับ วันนี้จะมาพูดถึงประเด็นใหญ่ของวันนี้กันหน่อยนะครับ นั่นก็คือการซื้อลิขสิทธิ์พรีเมียร์ลีกของ JAS หรือว่า JAS นะครับ ที่เป็นข่าวฮือฮากันมาเลยว่าเตรียมซื้อลิขสิทธิ์พรีเมียร์ลีก สาม ฤดูกาลถัดจากนี้นะครับ แบบครบทุกแพลตฟอร์มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า JAS คือบริษัทอะไรแล้วก็พวกเขามีความพร้อมในการถ่ายทอดสดพรีเมียร์ลีกมากน้อยแค่ไหนนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่คุ้นชื่อแต่จริงๆอ่ะ JAS ก็ถ้าพูดถึงบางกิจการที่เขาทำอยู่เนี่ยทุกคนรู้จักแน่นอนนะครับ ซึ่งผมก็จะเล่าในมุมมองของตัวเอง ซึ่งเป็นอดีตพนักงานในเครือของเขาเนี่ยแหละ ผมก็เคยอยู่ในองค์กรนี้มาเราก็ต้องบอกว่าพอจะรู้ถึงศักยภาพแล้วก็ passion ในการซื้อลิขสิทธิ์ครั้งนี้มานะครับ ก็เราไปดูที่ข่าวกันก่อนนะครับ ทางข่าวเนี่ยก็มีการเผยแพร่ออกไปมากมายแล้วล่ะว่า JAS หรือว่าบริษัท Jasmine International จำกัดมหาชนนะครับ ได้มีการประชุมคณะกรรมการบริษัทเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ ก็มีมติอนุมัติการเข้าทำธุรกิจเพื่อให้บริษัทเนี่ยได้รับสิทธิ์เพียงผู้เดียวในการถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แล้วก็ เอฟ เอ ครับ ครอบคลุมพื้นที่ สาม ประเทศนะครับ ได้แก่ไทย ลาว แล้วก็กัมพูชา โดยทาง JAS เนี่ยจะได้รับสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดผ่านทางช่องทางต่างๆนะครับ ได้แก่อินเทอร์เน็ตทีวี โทรทัศน์ผ่านดาวเทียม โทรทัศน์ภาคพื้นดินระบบดิจิตอลนะครับ โทรทัศน์ผ่านสายเคเบิล ไอ พี ที วี บริการสื่อผ่านอินเทอร์เน็ต รวมถึงสิทธิ์ในการเผยแพร่คลิปวิดีโอสั้นนะครับ พูดง่ายๆก็คือทุกแพลตฟอร์มนะครับ ทางทีวีแล้วก็อินเทอร์เน็ตเนี่ยสามารถเผยแพร่ช่องทางพรีเมียร์ลีกได้หมดนะครับ โดยสิทธิ์เบื้องต้นเนี่ยเขาได้สิทธิ์แน่นอนแล้วนะครับ สาม ฤดูกาล เริ่มต้นตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก นะครับ เป็นมูลค่า สองร้อยสามสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท แล้วก็อาจจะขยายเป็น หก ฤดูกาลด้วยนะครับ ในมูลค่า ห้าร้อยห้าสิบเก้าจุดเก้าแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับ ซึ่งการจะขยายเป็น หก ฤดูกาลหรือไม่เนี่ยต้องรอทางพรีเมียร์ลีกแจ้งยืนยันภายในวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้นะครับ โดยตอนนี้ทางบริษัทเนี่ยมีการชำระเงินมัดจำล่วงหน้าไปแล้ว สี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะครับ ถามว่าบริษัท Jasmine International จำกัดหรือว่า JAS เนี่ยคือใครนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นบริษัทที่ดำเนินธุรกิจร่วมลงทุนผ่านบริษัทในเครือนะครับ จดทะเบียนเป็นบริษัทประเภทเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ก่อตั้งเมื่อ สาม ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ ก็ สี่สิบเอ็ด ปีแล้ว โดยมีผู้ก่อตั้งเป็นดรอดิศัยโพธารามิก ปัจจุบันมีผู้ถือหุ้นรายใหญ่ก็คือคุณพิษโพธารามิก ห้าสิบสามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถามว่า JAS เนี่ยมีบริษัทอะไรที่เป็นเครือข่ายอยู่บ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าเขาทำธุรกิจต่างๆ เยอะแยะมากมายหลายทางเลยนะครับ ทางโทรทัศน์ก็จะเป็นช่อง MONO ยี่สิบเก้า นะครับ หลายคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ ที่เน้นฉายหนังดีซีรีส์ดังให้ได้ดูกันนะครับ ทางออนไลน์เนี่ยก็จะเป็น MONOMAX นะครับ เป็นช่องที่บริการให้ ดูภาพยนตร์ซีรีส์ต่างๆนะครับก็คล้ายๆกับ Netflix นั่นแหละ แล้วก็มีธุรกิจให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะครับ ทรี Broadband หรือว่า สาม บี บี นะครับแล้วก็บริษัทในเครือต่างๆอีกมากมายนะครับส่วนเรื่องของธุรกิจกีฬานะครับก็ต้องบอกว่าทาง JAS หรือว่าทางโมโนเนี่ยก็ทำมาอย่างต่อเนื่องเลยเคยเป็นเจ้าของทีมฟุตบอล บี บี ซี ยู หรือว่าทีมจุฬาเก่าแต่ว่าก็ได้ทำการถอนทีมแล้วก็ยุบทีมไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนั้นเป็นการยุบทีมกลางฤดูกาลเลยคือไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของเงินทุนอะไรต่างๆแต่ว่าเป็นเรื่องของปัญหาภายในทีมนะครับก็มีการยุบไปแล้วก็มีเคยทำทีมวอลเลย์บอลนะฮะทีม สาม บี บี นครนนท์ก็เคยเป็นสปอนเซอร์ให้อยู่รวมถึงมีการทำทีมบาสเกตบอลนะครับโมโนแวมไพร์นะครับหลายคนน่าจะคุ้นชื่อกันดีเป็นช่วงที่บาสเกตบอลเมืองไทยกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ทางโมโนโดยคุณพิชญ์ โพธารามิกเนี่ยเข้ามาทำบาสเกตบอลนะครับคุณพิชญ์ก็เป็นคนที่มีจิตใจรักในกีฬานี้ก็เลยอยากทำทีมขึ้นมาแล้วก็พัฒนาวงการบาสนะครับช่วงนั้นก็มีบาสลีกแข่งมีการถ่ายทอดสดเข้าถึงต่างๆมากมายโมโนแวมไพร์ก็เป็นทีมดังไปแข่งรายการ เอ บี แอล นะครับรายการดังในภูมิภาคอาเซียนของเราแล้วก็ยุบทีมลงไปในช่วงที่มีโควิด สิบเก้า เข้ามานะครับปัจจุบันก็ยังไม่ได้ทำทีมต่อแต่ว่าภายในพื้นที่โมโนเองก็จะมีถ้าใครเข้าไปนะจะเห็นก็มีสนามบาสเยอะแยะมากมายแต่ก็ยังมีโรงเรียนสอนบาสเกตบอลอยู่นะครับในชื่อของ Vampire Basket Academy นะครับส่วนปัจจุบันกีฬาที่ยังทำอยู่เนี่ยก็จะเป็นกีฬา e-sport นะครับส่งทีมลงแข่งขันในหลายเกมนะครับที่ดังที่สุดก็จะเป็นทีม Vampire e-sport ที่แข่งขันในเกม พับ จี Mobile นะครับเป็นทีมที่ไปคว้าแชมป์ระดับโลกได้อย่างมากมายต่อเนื่องในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับปัจจุบันก็ยังเป็นทีมดังของเมืองไทยอยู่แล้วก็ดังในระดับโลกด้วยที่เรียกว่าคว้าเงินรางวัลทั่วโลกมาเนี่ยรวมเกินร้อยล้านบาทนะครับสำหรับทีมนี้อย่างต่อเนื่องนะครับต้องบอกว่าผู้บริหารเขาค่อนข้างมีใจที่จะรักกีฬาต่างๆจริงๆนะครับอย่างบาสเกตบอลเนี่ยก็แน่นอนผู้บริหารเนี่ยทุกคนเล่นบาสเกตบอลกันหมดอย่าง e-sport เนี่ยเชื่อไหมว่าผู้บริหารเองก็เล่นเกม พับ จี Mobile ด้วยนะครับหรืออย่างกีฬาฟุตบอลเนี่ยก็มีผู้บริหารที่เป็นแฟนบอลด้วยผู้บริหารบางท่านเนี่ยซื้อ box วี ไอ พี ของทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเพื่อที่จะเข้าไปชมเกมด้วยนะครับโดยที่ผ่านมาเนี่ยทาง JAS หรือว่าทางโมโนเนี่ยก็มีการถ่ายทอดสดกีฬาต่อเนื่องมากมายนะครับช่วงที่ผมอยู่ก็จะมีอย่างมวยไทยนะท็อปคิงตอนนั้นก็มีต่อยกันทุกเดือนนะครับนักมวยดังๆอย่างรถถังจิตเมืองนนท์เนี่ยก็เคยมาต่อยสังเวียนท็อปคิงของโมโนมาแล้วก่อนที่จะปัจจุบันจะไปดังในวันแชมเปี้ยนชิพนะครับแล้วก็มีบาสเกตบอลนะครับอันนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับถ่ายทอดสดรายการ ที บี แอล นะครับบาสลีกไทยแล้วก็โปรแกรมทีมชาติต่างๆที่ทีมชาติไทยแข่งในกีฬาบาสเกตบอลเนี่ยก็จะมีนำมาฉายทางโมโนอยู่บ่อยๆนะครับมีฉายตะกร้อไทยแลนด์ลีกอยู่ประมาณ สองถึงสาม ฤดูกาลนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็มีกีฬาเทคบอลนะครับกีฬาชนิดใหม่ที่ทีมชาติไทยของเราเนี่ยทำผลงานได้ดีระดับโลกเลยนะครับทางโมโนก็มีการถ่ายทอดสดเทคบอลเวิลด์แชมเปี้ยนชิพให้ชมกันด้วยนะครับกีฬาที่ผมบอกไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะถ่ายทาง MONOMAX แล้วก็จะมีถ่ายทาง MONO ยี่สิบเก้า บ้าง ส่วน Tree Broadband Giga ที วี นะครับหรือว่า สาม บี บี Giga ที วี เนี่ยก็จะมีช่องกีฬาด้วยที่หลักๆก็จะมีถ่ายมวยปล้ำนะครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ซึ่งล่าสุดก็หมดสัญญาไปแล้วก็เป็นรายการชูโรงของช่องแล้วก็ภายในช่องเนี่ยก็จะมีฟุตบอลให้ดูด้วยนะอย่างฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกเนเธอร์แลนด์นะครับแล้วก็ฟุตบอลทีมชาติอะไรต่างๆเนี่ยก็มีมาลงให้ชมกันนะครับก็ถือว่าถ่ายกีฬามาอย่างต่อเนื่องถามว่าพวกเขาพร้อมไหมกับการถ่ายทอดสดพรีเมียร์ลีกนะครับเราจะถ่ายทางช่องทางไหนนะครับก็ต้องบอกว่ามีช่องทางให้รับชมกันแน่นอนนะครับทางทีวีเนี่ยก็ผมว่า Mono ยี่สิบเก้า ก็มีโอกาสนะครับที่จะได้ถ่ายทอดสดให้ชมทางฟรีทีวีรวมถึงทาง MONOMAX ที่ก็จะเป็นระบบที่เราต้องสมัครแพ็กเกจเข้าไปชมนะครับรวมถึงอาจจะไปทาง สาม บี บี Giga ที วี ด้วยอันนี้ก็จะเป็นช่องทางที่เราจะได้รับชมกันนะครับแต่ว่าติดอย่างหนึ่งคือตอนนี้ Mono ยี่สิบเก้า เนี่ยไม่ใช่ช่อง เอช ดี นะครับเพราะฉะนั้นการรับชมมันก็อาจจะไม่ได้คมชัดอย่างตอนที่ชมกับ True Vision ในตอนนี้แต่เชื่อว่าจะได้ชมกันทุกช่องทางแน่นอนไม่ว่าจะเป็นทีวีหรือทางมือถือหรือทางอินเทอร์เน็ตนะครับส่วนเรื่องของการส่งสัญญาณภาพอะไรต่างๆความเป็นมืออาชีพผมว่าหายห่วงนะครับตรงนี้ Mono ยี่สิบเก้า ทำธุรกิจกีฬาถ่ายทอดสดกีฬามาโดยตลอดมีทีมงานที่เป็นมืออาชีพนะครับที่ต้องเหลือไปลุ้นกันก็คงจะเป็นเรื่องของทีมพากย์ว่าจะเป็นทีมพากย์ไหนเข้ามาทำงานตรงนี้แล้วก็เรื่องของราคาแพ็กเกจนะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าฤดูกาลนี้พรีเมียร์ลีกราคาค่อนข้างสูงเหลือเกินนะครับแล้วทางโมโนเนี่ยซื้อไปถ้าได้หกฤดูกาลเนี่ยเขาต้องจ่ายเกือบ สองหมื่น ล้านบาทเนี่ยจะคิดค่าลิขสิทธิ์กับทางแฟนบอลอย่างไรนะครับโดยตั้งเป้าว่าปีแรกเนี่ยจะมีสมาชิกให้ได้สามล้านบัญชีนะครับสำหรับการคว้าลิขสิทธิ์พรีเมียร์ลีกในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวมีความเคลื่อนไหวอะไรต่างๆเดี๋ยวผมก็จะไปสืบมาให้ละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ